สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่องตระกูลแมงฟิล์มนะครับทักทาย เอฟ ซี ยามเที่ยงๆอย่างเงี้ยนะครับ ตอนนี้แมงกะบี้กำลังทำกับข้าวนะครับเมนูนึ่งไก่อบสมุนไพรนะครับก็ ไปตลาดมาเนาะแล้วก็ ซื้อหมูมาด้วยนะครับแต่แช่น้ำเย็นแล้วนะครับ ตอนนี้ เราทำกับข้าวมื้อเที่ยงก่อนนะครับ อ่าทุกคนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อึ๊บว้าวนะครับ นี่นะครับไก่นะครับไก่นึ่งสมุนไพรนะครับ ก็ใส่ใบตะไคร้ใส่ อันนี้คืออ่ายอด อาดอกโหระพาไม่ใช่โหระพาไอ้นี่แมงลักครับแมงลักนะฮะ คือเราเอามาใส่เพื่อให้กลิ่นมันได้หอมๆนะครับทุกท่าน เพราะว่าการนึ่งเนี่ยมันก็ต้องมีเนาะนะครับ ใส่เข้าไปแล้วหอมๆนะครับ เดี๋ยวผมจะเอามีดแล่นะครับให้ให้มันได้สุก ทั่วๆนะครับผมอ่ามันจะได้ กินได้ทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดหม้อกันนะครับ โอเคนี่นะครับเรา ได้ทำการแล่เนื้อไก่นะครับให้เป็นชิ้นเล็กๆนะครับ ก็ให้มันสุกเท่ากันทั้งหมดนะครับถ้านึ่งเป็นตัวเลยไม่สุกนะครับเพราะว่าข้างในมันจะ ไม่โดนความร้อนนะครับข้างนอกมันจะไปก่อนนะครับ อ่าโอเคเดี๋ยวเราจะให้ไก่เนี่ยมันสุกเท่าๆกันนะครับแล้วเราจะได้กินอย่างปลอดภัยนะครับ ทุกท่านครับตอนนี้ไก่สุกแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูไก่กัน โอ้ยนะครับน่ากินจังเลยนะครับนี่ ไก่นึ่งสมุนไพรนะทุกท่านนะครับ เอาละนะครับเดี๋ยวเราจะไปตักข้าว มากินไก่กันนะทุกท่านนะครับ โอเค นะครับ เอาครับ เอฟ ซี ครับถึงเวลากินข้าวแล้วนะครับ เจ้ามอมนะเจ้ามอมก็เห็นเดี๋ยวให้มอมกินทีหลังนะครับ โอเควันนี้เรากินข้าวกับมือนะครับ นี่เลย ก็ มีใบชะพูนะครับ นี่ใบชะพูมากินแอมนะครับ นี่น้ำกุหลาบ น้ำกุหลาบ หอม นะครับ มา วันนี้ขอกินมือนะครับ น้ำจิ้ม จวับ ลงไป ไข่นะครับไข่ยังมะตูม เอาละวันนี้ได้กินข้าวกับมือนะครับ มา กินไก่นะครับกินเนื้อกินเนื้อ นี่ ใบชะพูมันก็จะมีแบบ อ่อนๆแก่ๆนะครับ อันนี้ก็เกือบแก่แล้วนะ แต่ก็พอกินได้ ใบแก่มันจะเหนียวนะครับ แต่ไม่กลิ่นหอมเอกลักษณ์ วันนี้เจ้ามอมจะได้กินของดีนะครับ มาคำใหญ่ๆเลย นั่งกินตรงนี้จะเย็นนะครับ ถ้ากินบนบ้านแม่ร้อน นะครับ อันนี้ต้องเปิดพัดลมนะครับ อื้อหือ อร่อยมาก ไก่นึ่งสมุนไพร น้ำกุหลาบ หอมมากทุกคน อืม เดี๋ยวหน้าฝนค่อยปลูกกุหลาบใหม่นะครับ หน้านี้ ปลูกอะไรไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่า มันต้องหน้าฝนอย่างเดียว เดี๋ยวจะมอมต้องรอก่อนนะครับ อื้อหือ อืมออม ไปข้าไปข้าไปเร็วเออข้าไป มอมบอกอดใจไม่ไหวเอาไป ตีนไก่ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวให้ให้กินทีหลังนะครับ อือ ส่วนมากผมเลือกกินเนื้อนะทุกคนนะหนังกับมันส่วนอื่นให้เจ้ามอมนะ รอสักครู่จ้ามอม อือ ตูดไก่เดี๋ยวเอาไว้ให้มอมนะครับ ส่วนเนื้อยังเหลือเยอะครับทุกท่านนะครับ แต่ว่าเครื่องในไม่มีนะ เพราะว่า เครื่องในเนี่ยเขาเขาออกขายต่างหากนะครับ พริกก็โอเค ไม่ได้เผ็ดมากนะครับ อืม ระหว่างไก่กับปลานะครับ รู้สึกว่า ไก่จะถูกกับเพื่อนนะ ปลาแพงกว่านะครับ แล้วหมูก็แพงกว่าเพื่อนนะครับ ถ้านึ่งกินแบบนี้ นะครับ มันไม่ได้อ้วนง่ายๆหรอกครับ แต่ถ้าเอาไปแกง เอาไปทอดน่ะ แน่นอน นะครับ น้ำมันมันเยอะกว่า อันนี้เราก็ได้จากน้ำมันจากไก่นั่นแหละ แต่ก็มันก็ไม่ได้เยอะนะนะครับ เพราะว่าถ้าเรานึ่งมันจะออกแห้งๆนะฮะ น่องก็เหลือไว้ให้มอมนะครับ ผมไม่ได้กินหมดนะ ผมกินแค่บางส่วนเลยเนี่ย ผมกินแค่เนื้อนะครับ หาเนื้อกินนะ เดี๋ยวกินเนื้อชิ้นนี้หมดก็โอเคละ หมดนี่ก็ให้มอมนะครับ สูตรไก่น่องน่องก็ยังเหลือครบ น่องสองน่องนะครับปีกไก่ คอไก่อยู่ครบหมด <coughs> อ่ะผมกินแค่นี้ครับ มอมบอกเดี๋ยวรอบ้าง อืม ไก่กินทุกวัน <coughs> ไม่ได้ครับเบื่อ <laughs> เออถ้าปลายังพอได้อยู่นะแต่ไก่ไงไม่รู้นะ ไก่กับหมูอ่ะ อื้อหือยอดมอม ล้างมือ หอมนะครับ นะต่อไปก็ถึง ตาเจ้ามอมนะครับ เจ้ามอมรอท่าแล้ว ใจเย็นมอม เดี๋ยวใจเย็น มีดมมีดมเดี๋ยว ให้กิน อ้าว มอมได้กินเนื้อเนื้อด้วยนะครับ มันมีน้ำน้ำซุปนะครับที่เราในนึ่งเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาเนื้อไก่บางส่วน เอาผสมเอาไว้ให้แม่ให้มันกินข้าวตอนช่วงเย็นนะครับ คือไก่เนี่ยแบ่งกิน อ่าตอนนี้เปล่าๆหนึ่งกับตอนเย็นด้วยนะครับ แต่ระหว่างไก่กับปลานะไก่จะมันเยอะกว่านะครับทุกคน ไอ้ตูดอยู่ตรงไหนวะ เดี๋ยว อ๋อ อยู่นี่ ตูดไก่อยู่นี่ อ้าว ตูดไก่ อืม อันนี้หนัง มี อ๋อ ส่วนหัวครับ ส่วนหัว นี่ <coughs> วันนี้จะมอมอิ่มแป้แน่นอนนะครับ เดี๋ยวจะไข่ <coughs> แป๊บนึงมอม อันนี้น่องแล้วนะครับ <coughs> น่อง น่องตัวนี้เยอะ เอาหนัง เดี๋ยวแบ่งไปให้ <coughs> เจ้ามอมตัวเมียด้วยนะทุกคนนะนะครับ โอเค ครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ พบกันใหม่นะครับ คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ